โอเคครับทุกคนก็ขออนุญาตสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะวันนี้มาอยู่ในเกม Zone4 Extreme กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ค่ะเรามากับสิ่งที่มีชื่อว่าวอร์ซามูไรนะครับทุกคนก็เป็นระดับ Ultimate นะครับทุกคนก็ขอบคุณพี่เคด้วยนะคะที่ให้เซตวอร์ Ultimate เรามารีวิวนะคะทุกคนเป็นวอร์ซามูไร Ultimate เนาะก็วอร์ Ultimate นั่นแหละโอเคงั้นเราก็ไปดู status กันเลยนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็น status นะคะเป็นหน้าของทรงผมนะคะทุกคนนี่เป็นทรงผมแล้วก็เสื้อกางเกงเขาไม่ใช่เขาดิโอ้โห จบกันเลยทุกคนไปเรียกเขาเฉยเลยแม่งเอ้ยประดาฟรีโอเคฮีก็อยู่ที่ 4,100 นะครับสเปซ3,400แล้วก็ mana 20,000นะคะทุกคนโอ้โหโคตรเยอะนะคะคีล้นไปแล้วโอ้โหล้นไปนู่นประเทศนอกหนึ่งคี damage 260ก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคเลยเดี๋ยวเราไปดูในด้านของฝั่ง DE ด้วยนะครับนี่ก็เป็น DE ของเราแล้วก็นี่นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยซับเวย์กันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคตอนนี้อยู่ด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคกด E ไปเลยฟืบโอ้โหแม่งคนโคตรเท่อีไม่ได้เท่อย่างเดียวนะโอ้โหทุกคนดูออร่าดิออร่าโคตรเท่ทุกคนสีแดงโอ้โหเห็นแล้วแสบตาเกินมาครับทุกคนอีต่อเลยอียา โอ้โห ก็การอีของเซฟซามูไรวอล Ultimate ก็จะเป็นการที่เรียกซูซาโนโอออกมานะครับทุกคนเป็นซูซาโนโอสีแดงๆแล้วก็ปาดนะครับทุกคนปาดรอบตัวฟืบโอ้โหแม่งเท่จัดเลยอะดูดิมอนมา100 ตัวก็ตาย100 ตัวทุกคนนี่อียาอียา ไปขา phase ที่4ไปลุยเลยเดินไปปาดชืบหมดนะฮะโอ้โหโคตรกว้างเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูด่านในทหารกันดีกว่าครับทุกคนมันจะกว้างขนาดไหนฮะโอเคไปลุยกัน มาครับทุกคน phase ต่อมานะ phase ที่5นะครับโอเคกด E ไปชืบโหหมดอยู่ดีนะฮะ ฟาดอุ้ยไม่ได้ฟาดเนี่ยเขาเรียกปาดบ้านเนี่ย ก็ลงเรียกปาดเนี่ยครับทุกคนมันเรียกฟาดไม่ได้เปล่าโอ้ ดาบที่ไหนเข้ามาปาดมาฟาดอุ้ยอุ้ยพูดไปรู้เรื่องแล้วครับทุกคน ช่วยด้วยครับโอเคด่านนี้วิ่งไป วิ่งลุกลุกลุกปุ๊บปีดวิ่งเข้าข้างปุ๊บกดอี โอ้โหหมดนะครับทุกคนก็หมดดงนะฮะก็กว้างพอสมควรเลยนะคะไทยทหารหมดดงนี่คือก็คือกว้างนั่นแหละครับทุกคน ถ้าไม่กว้างก็จะแปลกๆนะครับทุกคนก็ระดับ Ultimate ก็เป็นวอล Ultimate นะ วอล Ultimate ก็ต้องดีแบบนี้แหละใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอเควิ่งไปเลยปึ๊บกดอีชืบนี่ป่าจะอ้วนตายไปแล้วนะคะทุกคนโอเคงั้นไปลุย phase ต่อไปกันเลยครับ let's go โอเคนะครับทุกคน phase นี้ก็จะมีเจ้าทหารแล้วก็เจ้าอ้วนอยู่ด้วยนะครับทุกคนโอเคแล้วก็จะเชิงกับเจ้าอ้วนนิดนึงนะครับจะตรง step ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดอีปึ๊บนี่นะคะทุกคนโดนรอบตัวนะคะข้างหลังก็โดนเหมือนกันเด้อเผื่อใครคิดว่าไม่โดนนะโดนเหมือนกันเด้อคือ คิดว่าอยู่ข้างหลังเราจะรอดงั้นเหรอไม่รอดอยู่ดีจ้าอันนี้กด E ไปเลยฮะฟืบไม่ต้องคิดเยอะนะฮะกด E ไปเลยนี่ตายหมด แล้วทำไมเวลาไม่หยุด เอ๊ะ อ๋อโอเค ระบบอาจจะทำงานผิดพลาดนะครับทุกคนเพราะว่าเซมเท่เกินไปหน่อย ไปครับกดอีกชื่อเรียบร้อยตายไป ฮิฮิ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโอ้โห ร้านขอเก่งกว่านี้ได้ปะแต่ซับเวย์ ขอเลือดมอนตัวละ200,000อ่ะ อะไรเนี่ยตัวละ20,000น้อยเกิน ไปครับ เดินไปกดอี ชื่อเรียบร้อยหมดดงนะฮะ ก็ไม่ได้เก่งก็ไม่ได้เก่ง โอเคครับทุกคน คือเรามีเซต legend ด้วยทุกคนแต่เราไม่รีวิว legend ไงก็พี่เคเคียวไม่พอดีนะครับทุกคนให้รีวิวพอดีแล้วก็ใช้เซต ultimate เลยด้วยกันนะครับทุกคนในการรีวิวครั้งนี้นะจ้าโอเคลุยบอร์ดกันเลย โอเคบอสจะเดินไปหาใครเฮ้ยเฮ้ยยืนข้างหลังเฉย แม่งเอ้ย คือ ปาดนี่มีตับบอสไปไอ้บอสไปไหนปาดชื่อเรียบร้อยนะคะทุกคนตายไปแล้วครับสำหรับบอสนะฮะโอเคครับทุกคนงั้นเราไปดูโจ๊กเกอร์กันเลยดีกว่านะครับโอเคขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนชีปุ๊บ โอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในดันของโจ๊กเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคเรามาดูกันว่าการที่เรากด E ไปเลยเนี่ยจะโดนหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคกดย้ำๆเลยตึ๊ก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 กด E ชื่ออียาโดนนะครับทุกคนตายไปแล้วนะครับสำหรับโจ๊กเกอร์ก็ไม่เท่าไหร่นะโอ้โหโจ๊กเกอร์ไม่เก่งเลยขอเก่งกว่านี้ปะ โหเซตเท่ทั้งทีก็ต้องมันเก่งๆไปล่ะโอ้โห ไปดันแดงไหมล่ะโอ้ไม่เอาอ่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยงั้นเราไปเกฟโฟดีกว่าครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกฟโฟกันเลยโอเคครับทุกคนลุย โอเคครับทุกคนสำหรับเกฟโฟแล้วขอใช้เป็นฉายา Fantastic Fighter ละกันนะครับทุกคนอีแรงขึ้น 30% นะครับทุกคนโอเคไปลุยกันเลยมาอย่างไรแล้วก็เดินไปข้างหลังนะครับทุกคนต่อไอ้ลูกน้องตึ๊กตึ๊กนี่กดอีไปชื่อหมดนะฮะไป ลงดี เดินไปข้างหน้าแล้วก็ลงดีต่อตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วก็กดอีชื่อโอ้โหเกือบตายนะครับทุกคนกด Q ฟืบเรียบร้อยนี่ล็อก Q delay นะครับทุกคนมันเป็นศูนย์นะเฟสแล้วก็ตายไปเรียบร้อยนะครับปอนนี่นะโอ้ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกมาดีเฟสที่สองนะครับทุกคนโอเคมาลุยกันเลย โอเคครับทุกคนสำหรับเฟสที่สองก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็กด E ไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็กด E อีกทีนึงเพื่อให้บอสโดนนะครับปื๊บนี่เรียบร้อยแล้วก็ E ซ้ำอีกทีนึงปื๊บโอ้ลงไปข้างล่างนะเคลียร์มอนก่อนเคลียร์มอนขออนุญาตเคลียร์มอนปาดไปดิ เรียบร้อยอีตัวนี้เอ้ยมาแล้วนะหัวเอ้ย โอ้โห โอ้โหมอนตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยมอนจะเก่งไปไหนเนี่ยมอน มอนแม่งเก่งเหรอทุกคนแม่งกดระเบิดหลบอีแล้วไม่จะเก่งไปไหนเนี่ย โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปทดลอง damage เสากันเลยละกันนะครับทุกคนโอเคไปลุยกันเลยครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราทำการ E เสากันเลยละกันนะครับทุกคนปึ๊บอุ้ย เกือบ500,000นะครับทุกคนก็เข้าไปที่480,000นะครับโอ้โหแรงแรงอยู่นะครับเนี่ยทุกคนปึ๊บไปอีกทีนึง ชื่อเราก็ E ได้6ทีนะครับทุกคนมาดู6ทีของจะลดไปเท่าไหร่นะคะนี่ก็ชื่อโอ้โหก็หายไป3เกือบ3 ล้านนะครับทุกคนก็ประมาณ2 ล้าน 9นะโอ้โหก็ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะครับทุกคนโอเคงั้นเลยเราไปสรุปกันเลยละกันนะครับทุกคนโอเค let's go โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับการรีวิวเซตวอร์ซามูไร Ultimate นะคะก็สำหรับเราก็คือก็เป็นเซตหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคนถ้าเราให้คะแนนเราให้ประมาณ7เต็ม10ละกันนะคะทุกคนเราขอหักเพราะว่ามันล็อกมอนนะครับทุกคนถ้าไม่ล็อกมอนก็คือเป็นเซตหนึ่งที่ดีเซตหนึ่งนี้แหละ ก็เป็นเซตหนึ่งที่ดีนี่แหละครับทุกคนโอเควันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้ละกันนะคะทุกคนก็เจอกันคลิปหน้านะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนโอเคบ๊ายบายจ้า